ก็จะใช้อยู่ สาม ปุ่มนะครับ มีปุ่มครับ ดี ดับเบิลยู นะครับ ปุ่ม Low และก็ปุ่ม Memory นะครับ ก่อนอื่นก็ทำการปิดเครื่องก่อนนะครับผมปิดเครื่อง ครับ สวัสดีครับ พบกับ Aod YBH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการปิดเปิดแบนด์นะครับ วิทยุสื่อสารนะครับ รุ่น Yaesu เอฟ ที สองเก้าศูนย์แปด ก็คือตัวด้านหลังผมตัวนี้เลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่นะครับกับวิทยุสื่อสารนะครับ ตัวนี้นะครับ Yaesu เอฟ ที สองเก้าศูนย์แปด แล้วนะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ เครื่องนี้นะครับ ผมได้ทำการเปิดแบนไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปิดแบนนะครับ ก็จะใช้อยู่ สาม ปุ่มนะครับ มีปุ่มครับ ดี ดับเบิลยู นะครับ ปุ่ม Low และก็ปุ่ม Memory นะครับ ก่อนอื่นก็ทำการปิดเครื่องก่อนนะครับ ผมปิดเครื่องครับ แล้วเรามาหมุนครับ ปุ่มสเกลนะครับ ให้ไปทางด้านซ้ายมือจนสุดเลยนะครับ แล้วเราทำการกดนะครับ สาม ปุ่มนี้นะครับ ที่บอกเมื่อกี้นะครับ และจนกดจนมิดหมดเลยนะครับ เราทำการเปิดเครื่องขึ้นมาครับ อ่าครับ เห็นไหมตัวนี้ก็จะวิ่งมา ให้เราการกดครับ ปุ่มขวามือสุดเนี่ยนะครับ เอ็ม อาร์ เนี่ยนะครับ ปุ่ม Memory นะครับ นะครับ อ่าครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปิดแบนด์เรามาลองกดครับความถี่นะครับ หนึ่งหกศูนย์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  ได้ไหมครับครับ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในความถี่ของวิสปังเล่นะครับ เราลองมากดเป็นความถี่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปิดแบนนะครับ ก็จะทำคล้ายๆกับการปิดแบนนะครับ ก็คือนะครับ กดปุ่มนะครับ สามปุ่มเหมือนเดิมนะครับ ปุ่ม D W นะครับ ปุ่ม Low ปุ่ม Memory นะครับ แล้วก็สเกลตัวนี้นะครับ ก็หมุนไปทางขวามือจนสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำดูนะครับผมทำการปิดเครื่องก่อนครับนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับกดปุ่ม สาม ปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ กดให้จมๆเลยนะครับนะครับ แล้วทำการเปิดเครื่องขึ้นมาครับ ครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มยืนยันนะครับ ที่ปุ่มขวามือสุดตัวสุดท้ายนะครับอ่าเดี๋ยวเราเรามากดความถี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ได้ไหมครับอ่าครับลองความถี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปิดแบนนะครับวิทยุสื่อสาร Yaesu เอฟ ที สองเก้าศูนย์แปด ตัวนี้นะครับผม ครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับในการช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ